สวัสดีครับ นะครับ สวัสดี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แฟนคลับน้องอิงแฟนคลับพ่อโจนะครับ แฟนคลับ ศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนครับผม เดี๋ยวขอท่องคาถาก่อนนะครับท่องคาถาก่อน โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงโอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงโอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง นะคลิปจะได้ปังครับนะครับอย่าลืมท่องเด้อนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ โอ้ หยิบยื่นเรื่องนะครับ ของ การเช็คซาวด์นะครับมาเว้านะครับพี่น้องสิได้เห็นแล้วครับ การเช็คซาวด์ในทุกๆมื้อนะครับเช็คซาวด์ของ หน้าเวทีนะครับ ช่วงเช็คซาวด์นะครับ โอ้มันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบ ภาพเก่าเล่าใหม่นะครับเนาะ เช็คซาวด์นี่ก็มีให้เห็นทุกมื้อนะครับ บ่ว่าสิเป็น ศิลปินต่างๆนะครับ เช็คซาวด์นะครับ สดๆร้อนๆเลยก็คือเช็คซาวด์นี่ครับด้านหน้าเวทีของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ครับ เพชรบูรณ์นะครับขอยกตัวอย่างเช็คซาวด์เพชรบูรณ์ นะครับอยู่ วิเชียรบุรีนะครับ วิเชียรบุรีนะครับ ผม แฟนคลับล้นสนามครับสาดมาตั้งแต่9 โมงเช้านะครับทะเลสาบ คันผู้ใดได้เบิ่งจะติดตามช่องบ่หลับบ่นอนลำเพลิน Official ก็สิมีสาดนะครับทะเลสาบภาพมุมสูงที่เพิ่นถ่ายเบิ่งนะครับ ก็คือเสี่ยเอ็ดนะครับเพิ่นเป็นทีมบ่หลับบ่นอนตั้งเวทีนะครับทีมหลังบ้านนะครับโอ้โหเต็มนะครับ เพิ่นถ่ายภาพมุมสูงให้เบิ่งก็สุดยอดแล้วครับ เนาะ สาดเต็มอาญาทะเลสาบ เขียนป้ายกันไว้นะครับ บอสโจถึงกับโพสต์เลยนะครับป้ายทะเลสาบนะครับ น้องลำบากนะครับทะเลสาบน้องลำบากนะครับผู้ใดเห็นก็สิเบิ่ง ตามช่องต่างๆที่เพิ่นถ่ายให้เบิ่งนะครับช่อง YouTube นะครับ YouTube สายนอกบ่ว่าจะเป็น YouTube ในเครือลำเพลิน Official นะครับเนาะ นะครับ ก็เป็นสีสันทะเลสาบครับนี่แหละครับ สีสันของ สาวน้อยเพชรแพงสีสันของทะเลสาบเนาะครับ บ่ค่อยมีให้เห็นนะครับ บ่ค่อยมีให้เห็นนะครับเพราะว่าหมายถึงว่าบ่สมัยนานมาแล้วนะครับบ่ค่อยมีให้เห็นนะครับ แบบ จับจองกันตั้งแต่ตี 4ตี 5ก็มีจับจองตั้งแต่9 โมงก็มีนะครับจับจอง โอ้เต็มมื้อนี้ถือว่าเป็นทะเลสาบที่หลายที่สุด ใน สาวน้อยเพชรแพงที่เคยมีมานะครับเนาะ นะครับ ส่วนของอีหล่าเฮาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมื้อนี้เช็คซาวด์ก็โอ้โฮบอกได้เลยครับที่วิเชียรบุรีครับ เพชรบูรณ์นะครับ สุดยอดครับมันก็เป็นภาพประทับใจนะครับการเช็คซาวด์คือช่วงที่พ่อๆแม่ๆ FC รอคอยนะครับเนาะ มื้อนี้คันไผได้เห็นก็สิเห็นทางช่องพ่อกานต์ชัยนะครับเนาะ กานต์ชัยลำเพลิน Official นะครับเพิ่นถ่ายลงให้เบิ่งนะครับ ก็มียายสองท่านนะครับที่เพิ่นให้นำอีหล่าเนาะเพิ่นมาแต่เว็นแล้วล่ะครับมาช่องเห็นช่องพยุทธสัมภาษณ์แล้วเนาะครับเนาะเมื่อช่วงเย็นเนาะนะครับผู้ใดได้เบิ่งก็สิได้เห็นน่ะช่องพยุทธสัมภาษณ์แล้วเพิ่นก็ให้นะครับพอมาเจอช่องพ่อกานต์ชัยอีกนะครับเพิ่นก็พอมาจับมืออีหล่าหน้าเวทีเพิ่นก็ให้เนาะร้องไห้นะครับโอ้เป็นคนขนาดคนถ่ายคลิปก็สิไห้ตามนะครับเนาะต้องเข้าใจนะครับว่าเพิ่นก็ติดตามมาตั้งมานานแล้วนะครับเนาะพอไผก็อยากมาเห็นตัวจริงอะครับพอมาเห็นตัวจริงเพิ่นก็ร้องไห้นะครับเนาะอีกท่านหนึ่งก็เข้ามาให้รางวัลน้ำใจก็ไห้คือกันครับถ้าผู้ใดเบิ่งอยู่ช่องพ่อกานต์ชัยเด้อช่องพ่อกานต์ชัยลำเพลิน Official นะครับเต็มคลิปนะครับเนาะอันนี้ผมเอามาเล่าเอามาให้เบิ่งนะครับว่านี่คือความรักความแพงนะครับของ FC รุ่นวัยแบบอาจสิวัย50 60 70จั่งซี้นะครับ มันก็ประทับใจนะครับเลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับเนาะเนี่ยครับเพิ่นก็มีโทรศัพท์เดะครับเพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะก็ถือว่าแบบประทับใจแรงนะครับเนาะท่องหวยลาวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นท่องคาถาเด้อท่องคาถานั่นองค์อิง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 เพียงองค์อิงองค์อิงองค์อิงเพียงองค์อิงองค์อิงเพียงท่องขอให้มีโชคมีลาภนี่มื้อนี้วันที่10เนาะหวยลาวออกเด้อเฮงๆเด้อพี่น้องภาพที่ผมลงให้เบิ่งก็ตามนั้นเนาะเพื่อแม่น้อยเลาให้โชคเงียบๆไว้ครับเพื่อแม่น้อยเลาให้โชคเด้อที่ผมลงไว้ภาพอะครับเนาะคันผู้ใดมีโชคกับกระทะเนาะกระทะที่ผมลงไว้นะคอมเมนต์มาเด้อครับเด้ออย่าปากแห้งอย่าปากแห้งหลังจากหวยลาวออกแล้วอย่าปากแห้งเด้อผู้ใดมีโชคคอมเมนต์มาเด้อนะครับเนาะ นั่นแหละครับ การเช็คซาวด์เนาะครับเนาะก็นี่แหละของอีหล่าแต่ละมื้อก็จะเป็นนี่แหละครับได้มันก็ได้พบปะประชาชนได้พบปะพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาให้รางวัลน้ำใจหน้าเวทีนะครับมันเป็นสีสันของวงไปแล้วนะครับตอนเนี้ยนะครับเนาะ ก็เป็นช่วงที่พ่อๆแม่ๆได้ใกล้ชิดกับอีหล่านะครับเนาะ ผู้ใดก็อยากถ่ายรูปอยากจับมืออยากให้รางวัลน้ำใจนะครับเนาะ ก็เนี่ยครับเพราะว่าหลังที่เช็กซาวด์เสร็จ อีหล่าก็ได้เข้าไป แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตานะครับเพื่อจะออกมาช่วงคอนเสิร์ตนะครับเนาะก็เป็นมีช่วงเช็กซาวด์นะครับกับช่วงลงจากรถนะครับจากรถตู้นะครับ ช่วงนี้ก็จะได้ถ่ายรูปนะครับ พอมาเช็กซาวด์ก็สิได้ จับมือถ่ายรูปแบบใกล้ชิดนะครับเนาะ ก็มีอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง เนี่ยครับช่วง กลับเนาะช่วงกลับ ถ้ามื้อใดน้องบ่ขึ้นฉาก ก็ได้กลับก่อนก็ได้ถ่ายรูปก่อนขึ้นรถจั่งซี้ล่ะครับเนาะมื้อใดมีขึ้นฉากก็ได้ถ่าย จนลงฉากหรือว่าตอนกลับตอนเต้ยลาหยังก็ว่าไปนะครับเนาะ นะครับ ก็ผมว่าศิลปิน นี่แหละครับได้ใกล้ชิดศิลปินนะครับคือ นะครับเห็นแบบกันมากครับ นะครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นใดก็เม้นมาเด้อ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลองเบิ่งก่อนนะครับ ฝาก พ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดตามกดไลก์กดแชร์ช่อง2แสบ Channel แหน่เด้อพี่น้องเนาะ ผมก็สิเชียร์ชมนะครับ บ่ทันมีรายได้หยังหรอกครับแต่ว่าผมมักล่ะครับผมก็สิชมแชร์เชียร์ ทำคลิปออกมา ให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับเนาะ เนาะ ฝากช่องนะครับช่องน้อยๆแต่ว่าสิช่วย ซอยชมแชร์เชียร์คือเก่าครับ ว่าจะออกเพลงออกหยังมาออก มีรูปภาพหยังให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งก็สิ โปรโมตก็สิลงให้คือเก่าล่ะครับเนาะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของพ่อโจของอุ๋งอิ๋งนะครับ ใจมันมักอะครับ พลังบวกครับผมสายพลังบวกครับจัดไป เนาะ เชียร์อย่างเดียวครับ ก็คนมันมักนะครับก็คือพ่อแม่พี่น้องมักล่ะครับเบิ่งจน ดึกจนซอแจ้งจนขอบตาดำนั่นแหละครับเนาะก็ใจคนมักนะครับ เอ้า ท้ายคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ